สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อบุคคล มื้อนี้เฮาสิได้เดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิไปนอนป่าสองคืนพี่น้องมื้อนี้ ไปกับ ตาพานใหญ่เพิ่นอยู่ทางหลังบ่พี่น้องพี่น้องใช้เบิ่งเนาะตาพานใหญ่เพิ่น เพราะว่าเฮาอยู่คนละบ้านและนัดกันกับเพิ่นนะพี่น้องมาเจอกันอยู่ภูมื้อนี้บ่ได้ขี่รถขึ้นมาเด้อพี่น้องบ่ว่าฝนตกลำบากขึ้นนี่ทีมงานเฮาพี่น้องตาพานใหญ่ได้สามคนสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตัวฝนตกยางเอาใคร
เพิ่นสิพาไปมื้อนี้เขตเพิ่นมื้อนี้เขตมันประหลาดมื้อ อาศัยเพิ่นได้นำทาง ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันว่าสิมาหรือบ่มามื้อนี้ เราเดินทางมาไกลเติบพี่น้องเพราะว่าเขาได้แยกกันกับนายพรานเขาสองคน เขาได้แยกกันแหละ เขาจะไปทางนี้อีกสองคนมาเนี่ย พอแล้วเขาจะไปเจอกันอยู่บ่อนพี่น้องตาผ่านเขานำทางก่อนเลย เพราะว่าเขตนี้เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้จักเพิ่นพาไปนะ อีกสองคนแยกทางใหม่เลยพี่น้อง
เข้าป่าหาอยู่หากิน
คนกระตกเนาะ
กินขวาที่ไปขวา
เออ เดี๋ยวนี้มันเนาะ
อืม นี่แหละ ทางมันมักนอนในแถวทาง อืมมันหมูกูต้องใหญ่
เรากินมักบกเลยเนาะ
อืมมดมักบกเบิ่งมดเลยนี่นะเมื่อกี้นี่
เออนู่ไว้เด้ขึ้นดิ
ตักหัวยังไม่ได้เข้าเบิ่งเลยหัว
นู่ไว้เห็นเนาะ โอ้ยขนาด
น้อยขึ้นผู้ยาง
กินน้ำไป
ยังไม่ฮอดจุดหน้าอยู่
ตะพานเราสองคนมาทางนั้นตะพานเราสองคนเจอกันอยู่บอนหมดแล้ว
อยู่บนพักเช่า
โอ้ เฮิงบริขึ้นทางนี้เว้ย
อืม คอยมาทางนี้ตลอดเลย ยาก ยางทางนี้แหละ
ไปดาวกัน
เขตไปกินบริกินเขต ที่ตู กับเขตนี้
เออ
เขตกับปาด
ตะกี้นกเป่ายืดยังแท้นี่
โอ้ยปักหลายหมูละ
เดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
พอได้กินอืม
มันเริ่มสิมัดเลยนะ เอาอีกแล้วนายพรานผ้าพื้นนี่พี่น้องเลย สังเกตในพี่น้องกลางเว้นคะแนนยังขี้เข็บออกเนี่ย
บักใหญ่ชิโร่เลยเก็บมือมือนี้เล็กเงาะช้ำ
โอ้ไทยห้องไว้มันยังเนี่ยตะขาบ
ตะขาบ
โอ้
ใช่ของตะขาบ
กลางเว้นได้พี่น้องเนี่ยประมาณเก้าโมงเช้าเนี่ยป้า
บักใหญ่
เอาเราเอามาไกลเติบพี่น้องกับนายพรานเพิ่น
ยอด
ไกลเติบเลย
กำลังจะขึ้นภูต่อที่สอง
เออ แต่ว่าพ้นอยากตกด้วยพี่น้องมัน พุ่นแหละพี่น้องเฮาสิไปทางนายพรานเพิ่นบอกว่าทางนั้นแหละ พุ่นเฮาสินอนอยู่จอมภูเทิงพุ่นแหละ แต่ว่าเขตนั้นทากก็หลายเด้อพี่น้องเด้อทากหลายเด้อ แต่เฮาก็สิไปลองเบิ่งมื้อนี้ มืดพ้นแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยากลำบากแน่มาหน้าพ้นแน่ เพราะว่าทีมงานเฮาสองคนได้แยกกันไปทางหนึ่งเลยนะ เฮาสองคนไปทางหนึ่งอีกไปเจอกันอยู่บ่อนหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องตาพานเพิ่นเห็นกระหอกเลย เพิ่นหยอกยิงสัตว์นะ เพราะว่าเฮาเข้าดงใหญ่เด้อเนี่ย เพิ่นหยอกยิงสัตว์ สังเกตดูพี่น้องนี่หนูวายมันควัดอยู่กลางดงหมดเลยนี่เบิ่งพอ พูดเห็นบ่ฮู้มัน สิเป็นหนูวายหนูดงนะพี่น้อง โอ้ ใครแต่เขาย่างมาพี่น้องเขาย่างลงภูบ้าน นายพรานมันไปก่อนเลยนายพรานมันไวดินายพราน เสียงหนามแฮะ อ่ะนอกจากเขาเดินทางมาเมื่อยๆฮอด พักฮอดตาดเอาไปว่าเขาสิขึ้นนอนอยู่เทิงพี่น้องมาดิ เมื่อยเลาะมาไกลเลยพี่น้องประมาณเจ็ดแปดลักหรือเจ็ดแปดกิโลแล้วเขาย่างมาเนี่ย นายพรานมันก็ได้ซวยนาพี่น้อง มันพามาซวยนา เราคือเทิงมาแล้วจะหน่อยเนาะ เอาเราคือเทิงมาจะหน่อยเนาะ เออ ปุ่นพี่น้องเขาสิเลาะขึ้นเทิงเขาสินอนอยู่เทิงมาแล้วมันนี่ ตามในพาดว่านอนสินอนอยู่เทิงมาแล้ว อ่ะพี่น้องหลังจากเขาเดินมาปุ้นจากเขามาพี่น้อง เขาเลาะมาแต่ลมมาเลยพี่น้อง ขึ้นมาฮอดบอลเฮาสินอนแล้วบาดนี่แหละบอลเฮาสินอนพี่น้องมาฮอดบอลแล้วบาดนี่ ปุ่นตะพานเพิ่นก็ว่าสินอนนี่แหละเพิ่นว่า พอมีตูบเก่าเขานะพี่น้อง บ่ได้แล้วเฮาสินอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้ตะพานบ่นี้บ่สินอนนี่ ได้นายพานบ่นี้แล้วเนาะมื้อแรกเนาะ โอ้
คนได้เลย
บ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อแรกนี่ที่เป็นตูบเก่าเขา
สองคนยังบ่มา
ยังอีกทีมงานเฮาสองคนยังไปเลาะ
มาสองคน
ครับ หากินมาเลยนะ ครบเลยพี่น้องท่านี้มีหม่องนะแถวนี้ บ่ สินอนนี่แหละพี่น้องมื้อแรกนี่ ฝนก็มืดครึบอยู่
ไปหาเงินได้บ่แล้ว
นอนเลย เมื่อยพี่น้องเอ้ยย่างมาแต่เอื้อนนี่ประมาณสิบ สิบปลายลักกันนะพี่น้อง หรือว่าสิบกว่ากิโลหรือสิบปลายกว่ากิโลเลยพี่น้อง แต่ว่ามาช่วงหน้าฝนก็ลำบากเลยพี่น้องลำบาก
ตกไปแน่มาก ลากขึ้นมา
แต่นายพรานมาลำบากกันไปเพิ่นว่าเพราะว่า อาชีพที่เขาเคยหาอยู่หากินนี่พี่น้องมันอยู่บ่ได้เคยไปมันจะไป โอ้ยพลาดพลาดพลาด
ลากสองโตเลย ลากโป๊ะ
ยังถาทีมงานเฮาสองคนพี่น้องเพราะว่า แยกกันในทางขึ้นมาเขาไปทางหนึ่งเขามาทางหนึ่งแต่เขาแบ่งกันนะ
เลย
โอ้โหบ่ยามันเนาะ
โอ้โหโอ้โห นอนแล้วโอ้โห
เฮาพักผ่อนเพิ่มเติมเลยพี่น้องบัดนี้เฮาสิไปยิงนกกินมังไห้เลยพี่น้องสิไปนำตาพานเพิ่น พอเพิ่นเห็นก็มังไห้นะ เฮาก็สิไปลองเบิ่งพี่น้องนี่นกกินมังไห้พี่น้อง หลายอยู่นกกินมังไห้เลย เฮาสิพกบ่นี่แหละ ว่าผลนายพรานเพิ่นบ่ นายพรานเพิ่นพกเบิ่งนั่น เฮาเลยสิพกเบิ่งนี่เฮา อยู่ในนี่แหละ นี่มังไห้พี่น้อง มันหล่นเห็นบ่ นี่มังไห้เต็มหมดมังไห้ ไปพี่น้องไปหล่นไปกัน เจอถากกินพี่น้องเลย เฮ้ย ถากถากถากพี่น้องเลย นี่ เฮ้ย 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 โอ้น้องตะพานเฮาละพกเบิ่น แต่เพิ่นได้นกเพิ่นนี่เพิ่นพกอยู่กงมังไห้นี่แหละ เออคักเลยเพิ่นพก นายพรานนายพรานใหญ่เลย นี่ผลงานตาพานพี่น้อง ไอ้นกเป้านี่โอ้มานเติบได้เพิ่นยิงมานี่เด้
ลามโต
เออ
แต้ม
คัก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  นกกินมังไห้เด้อพี่น้องเด้อ ได้นกเป้าเวลาไปตอนกินตอนเพ่ แต่พานคุยมาเลยมานเลย มาเลย เลาะโลกกันดีวะ เรา เลยเลาะโลกนั่นเนาะเลาะ แห้ง มันนี่เนาะ ทำ
<laughs>
นายพรานเพิ่นกำลังเผานกพี่น้อง เผานกเป่าสิลาบนกเป่าแล้วกินตอนเที่ยงนี่ โอ้มันเลยเนาะนกเป่าเนาะ
แต่ว่ามีแต่บอลเดียวแต่ว่าผมหายยังไม่ได้ไปหลอก
บ่อนนี่เด้
บอลเดียว ผมใหญ่ๆนะผมเห็น
เออ นายพรานเฮาเลาะมาเลยพี่น้องใส่ได้ยังแน่นายพรานมึงดู
ได้นก
โอ้ได้นกเลยมาเลยพี่น้อง
ได้นกสองตัว
เขาแยกกันกับเพิ่นเด้เพิ่นมาพอดีเพิ่นได้นกสองโตวพี่น้อง สุดยอดนายพราน ทีมงานเฮาพี่น้องตะพานเพิ่นมาเลยยังยังอีกผู้หนึงพี่น้องเพราะว่าเฮาแยกกัน ว่ามามาแล้วสองคนเป็นสามกับทางเฮา ว่ายังอีกนายพรานผู้หนึงเพิ่นยังไปเลาะเพิ่นยังไปลัดยิงนะพี่น้อง พอเฮาก็เช็ดกินถาอะไรบัดสิลาบนกเลยพี่น้องลาบนกปิ้งนกกินมื้อนี้
นั่นในคุณ กูเปล่ากูเป๊ะ
มันก็ แค่เวลา
ลาบนกเป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลาบนกเป้าพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมื้อนี้อาหารเฮาเปียงนกตอนเที่ยงนี่ น้องคนนั้นนายพรานเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้ แล้วก็ลาบนกเป้าแน่พี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมากินข้าวนำนายพรานเพิ่นมื้อนี้นายพรานว่ามา เดี๋ยว ไปอยู่กับเนาะ ไปไปหมอ มาให้หมอโอ้ยหมอ มามันร้านมามันครับ เป็น หวานมาก ว่าแต่ข้างพักเนาะ ไป
หนักเลย หนักเป็นเท้าเนาะ แบบแก่ เรื่องดัง มามันบ่ตายยางเขาเลยบ่
ก็ตะปู
เป่า
ปู แดง
เอาไปขาเขาแล้ว ก็กินมันน่าจะเอาไว้ไว้ก็เอาไว้เลย แล้วที่หัวไป
ยอด
มันยางเขาถูก
เนาะยอดที่ตั้งแรมๆอ่ะเอาเลย
ไว้เนี่ยหลัง ไว้
แต่สิได้พี่น้องเอ้ยการเข้ามาป่าบ่ได้หยังหลายดอกเน้นเขาแต่ให้มีอยู่มีกินเลยก็ยานะการเข้าป่าได้นกอีนกก็ได้กินพี่น้อง ผู้ละคนว่าเข้ามาป่าแล้วได้โลดมันบ่แม่นได้พี่น้องบาดได้ครับ ได้ ป่าบ่ได้สิบคืนก็บ่ได้พี่น้องเคยไปมาแล้ว ว่าเฮาถามนายพรานไปแล้ว เอ้าพี่น้องหลังจากเฮากินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็ เฮาสิไปหาลัดแรกนี่พี่น้องว่านายพรานเฮาก็ไปแล้วแยกกันไปเลยพี่น้อง ไปหาลัดแรกพี่น้องมื้อนี้ เขาเลาะมาไกลเติบเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นเวลาห้าห้าโมงแลงเลยพี่น้อง เขาเจออยู่หมู่แต่เขาบ่ได้ยิงมัน มันปบของมันคอนมันคอนตำหวยเลยพี่น้อง เขาสิเลาะตำหวยมันบ่ได้ยินดอกเสียงเขามันมันขาด ก็เลยพี่น้องเขาสิเลาะกันเทิงๆเลย เพราะว่าเขาแยกกันพี่น้อง ทีมงานเขามาซีมกันสี่คนแยกกัน แยกกันไป วังนี้เขาเลาะขึ้นเลยพี่น้องใกล้เติบเป็นเวลาหกโมงปลายเลย เขาสิได้เลาะลงตามหวยเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นเลาะลงเลยเลยพุ่นละ เรามาฮอดบอลเลยพี่น้องเขาไปดัดแหลงบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย เจออยู่แต่ยิงนั้นมันบ่ทันพี่น้อง เพราะมันล่มในนั้นหน่อยหนึงนะ ยังอีกสองคน ตาพานนะตาพานใหญ่เขาบ่ทันมา เฮาสองคนมาก่อนเลยเพราะว่าบ่ได้หยังเลยนี่พี่น้องตาพานเพิ่นมาแล้วสองคนยังอีกผู้หนึงพี่น้องไปเพราะว่าเพิ่นถือไปซ้ายไป
มันไปนอนป่าแล้ว
อย่างเพิ่นไปนอนอยู่กกหมากเลยครับ พังมึงก่อนดึกๆบางทีเพิ่นมา พังเบิ่ง
มา
พวกเฮาสามคนน่ะมาเลยพี่น้องไปลาดแรกนี่บ่เห็นหยังเลย
ล้มล้ม
นี่แหละบอลสินอนมื้อแลงพี่น้องโอ้ย เห็นบ่ มีไผ อืม เก่งเพิ่นกันเนาะป้าต้องยอมรับเลย เออฮู้จักทางไปใช้ก็ได้อยู่แล้วแต่บ่ฮู้ทางเฮาเด้อ
เออ ตามมูแล้ว
เขียดก็ออกอยู่เขียดเนาะ
ได้
มันเป็นโมงเขาในการเขียด
อ่ะ ตรงไป
ลงไปแล้ว
หาสิ่งเดียว
มีกองแถวเนาะ
แต่ที่ภาค ว่าโอ้ทำมีบทมา
มันมือ
แจ้งเลย
เนาะพี่น้อง ตาพาดเฮาสามคนเขาแยกกันไปการแล้วเฮาครับ มาตรการเลยพี่น้องคือเวลา เก้าโมงปลายนะ เขามาก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าตาพาดสามคนยังมาทันมาเลยพี่น้อง เขาเลยมาถ่ายอยู่บอนก่อน เฮ็ดกินถาเขาแหละพี่น้อง ที่ เด็กคนแรกเขามา นอนทาเข้ามาพี่น้อง ที่เด็กเข้ามาเขานอนทาผู้เดียวก่อนเพราะเขามาก่อนเลย เขานอนในตื่นหนึ่งเลยพี่น้องเขายังบ่มาอยู่ในผานี่ นอนผู้เดียวนอนทาเขา เขาออกตั้งแต่เจ็ดโมงปลายพี่น้อง ยังเห็นเขามาอยู่ สิบสองโมงยังเห็นเขามาอยู่พี่น้อง เปิดมาเลยพี่น้องนายพาดนะผู้หนึงอีกมาเนี่ย ยังอีกสองพี่น้องมาเลย
ภาคกินภาคกิน
โอ้ ถาก โอ้
ภาคหลายเลย
มีถากช่วยเนาะ
ไม่เขาปิ้งเลย
มาเลยพี่น้องยังอีกสองคนพี่น้องท้าอีก
เดี๋ยวแกก็เป็นโต๊ะก่อนไป
พี่น้องในผาดเลาะมาบ่ได้ยังจับเขียดมาเลยได้นกตัวนึงมาปีงกินแรก พอดีกินแรกแล้วหนึ่งโมงเลย เด็กเลยพี่น้องเอ้ย นี่อาหารแรงเขาอาหารแรงก็บ่แม่นพี่น้องอาหารรอบดึกเอาง่ายๆซะ
แปดโมง
นายพรานเพิ่นมาแต่การนะพอดี ปิ้งเขียดกับปิ้งนกกับจีป้าเนี่ยกินเพิ่นจับมา อ๋อ มีความมืด ทีแรกไฟป่าเห็นบ่ ไม่เป็นไรหรอก มาพี่น้องมากินข้าวเด็กนำกันมาเป็นกินข้าวแรกข้าวเด็ก นายตาพาดช่องคนไปจักบางทีแจ้งบ่เลยเข้ามา มากินก่อนอยู่เลย ลบเลยเนาะ โอ้
ไว้ยิงนกไปปะ ลม รอบลึกเขา
กินข้าวหมด อ่ะพี่น้องหลังจากเฮากินข้าว ดึกแล้วหรือว่าข้าวแรกนะเฮาก็สิได้นอนพักผ่อนเลยพี่น้องเพราะว่านายพรานสองคนบ่ทันมาพี่น้อง เฮาสินอนกับนายพรานนี่สองคนมันอยู่ตูบนี่แหละ
สิบโมงไปอีกก็ได้
ผลดึกๆพุ่นแหละใกล้สิแจ้งสิได้ไปลัดเช้าเลยนะพี่น้อง พุ่นแหละเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าพี่น้อง โชคดีโชคดีพี่น้อง